ภักดีเองครับ วันนี้มาทำขนมกระยาสารทบ้านดงกระทงยาม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ภักดีขอพาไปบ้านดงกระทงยาม ชุมชนเก่าแก่ในอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ที่ยังคงรักษาเสน่ห์ของชาวไทยพวนไว้ได้อย่างเข้มแข็ง จนได้รับการยกย่องเป็นชุมชนคุณธรรมเลยครับ เป็นจุดเช็คอินที่น่าสนใจมากๆ เจาะวิถีไทยพวน มนต์เสน่ห์แห่งการสืบทอด ที่บ้านดงกระทงยามนี้ คุณจะได้สัมผัสกับ Local Touch อย่างลึกซึ้ง เพราะที่นี่สืบทอดศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี และภาษาเฉพาะถิ่นมาอย่างยาวนาน ลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ศูนย์กลางภูมิปัญญา อย่าลืมไปแวะเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านไทยพวน ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้โบราณ และเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชุมชนไว้เพียบเลย เอกลักษณ์โดดเด่น ดื่มด่ำกับเสน่ห์ของชาวไทยพวน ทั้งภาษาพูด การแต่งกาย และอาหารพื้นบ้านที่หาชมได้ยาก กิจกรรมสร้างสรรค์สุดว้าว วันนี้ภักดีมาเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญ นั่นก็คือการสาธิตทำอาหารท้องถิ่น โดยเฉพาะการกวนขนมกระยาสารทนี่แหละครับ นอกจากนี้ยังมีการกวนขนมมะโตน การจักสาน และชมการแสดงรำวงไทยพวนอีกด้วย สนุกสุดๆไปเลย สินค้าชุมชนสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หัตถกรรมพื้นบ้านที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นกลับไปเป็นของฝากได้ด้วย บ้านดงกระทงยามเป็นมากกว่าแหล่งท่องเที่ยว แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดประตูให้ทุกท่านได้ซึมซับวิถีชีวิตดั้งเดิมอย่างแท้จริงเลยครับ